สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีเข้าสู่บลูบอลเด็ด Channel ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮะ แนวทางฟุตบอลของเราวันนี้ครับจะไปเจาะกันที่ศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบที่ สาม นัดที่ สอง คืนนี้จัดสเต็ปห้าให้นะครับ มี ห้า คู่จะมีคู่ไหนกันบ้าง ก่อนจะไปเข้าเรื่องของเรากันฝากคุณผู้ชมกดไลค์ให้คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละหนึ่งไลค์และฝากกดติดตามบลูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube ด้วยฮะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มคู่แรกกันเลยครับ วิเคราะห์ฟุตบอลยูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบ สาม นัดที่ สอง เอฟ ซี โนอาตัวแทนจากอาร์เมเนียเปิดสนามโกตาอิกสเตเดียมรับการมาเยือนลินคอล์นเลดอิมจากยิบลอตาเวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ ห้าทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทยฮะ ราคาบอลโนอาต่อ หนึ่งจุดห้า เราไปดูสถิติต่างๆที่น่าสนใจและรายละเอียดในเกมของคู่นี้กันครับ ใครจะชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตรวมของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คนให้เจ้าบ้าน เอฟ ซี โนอามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ด้านผู้มาเยือนอย่างลินคอล์นเลดอิมมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เราย้อนกลับไปดูฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดและผลได้เสียของคู่นี้กันครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้าน เอฟ ซี โนอาฮะ ชนะชีรัส เอฟ ซี สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ ฟุตบอลอาร์เมเนียพรีเมียร์ลีกไม่เปิดราคาครับคู่นี้ แพ้เฟเรนวารอส สาม ประตูต่อ สี่ ครับ เกมเยือนรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลอง หนึ่งจุดห้า ได้นะครับ แพ้เฟเรนวารอส หนึ่ง ประตูต่อ สอง ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมเหย้าฮะ ลอง ศูนย์จุดสองห้า เสีย และเสมอบูรุสโนส สอง ประตูต่อ สอง ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลอง ศูนย์จุดสองห้า เสียครึ่ง ด้านฟอร์ม ห้า เกมหลังของลินคอล์นเลดอิมที่ผ่านมา ก็เสมอโนอามา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ เกมเหย้ายูฟ่ายูโรปาลีกลอง ศูนย์จุดห้า ได้ครับ แพ้เซอร์เวนาสเวด้า หนึ่ง ประตูต่อ ห้า ครับ เกมเยือนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลอง สาม ลูกเสีย แพ้เซอร์เวนาสเวด้า ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลอง สองจุดสองห้า ได้นะฮะ ชนะไวกิ้งกรู หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อปอปอได้เต็มครับ และชนะไวกิ้งกรู สาม ประตูต่อ สอง แชมเปี้ยนลีกนะฮะ ลอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแค่นัดเดียวนะครับ ในรายการนี้แหละฮะยูฟ่ายูโรปาลีกนัดที่แล้วครับ ที่บ้านของลินคอล์นเลฟอินเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ เกมเลกแรกจบที่ผลเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แมตช์นี้กลับมาเล่นในบ้านของ เอฟ ซี โนอาบ้าง บอกเลยว่าพวกเขาได้เปรียบค่อนข้างมากเลยทีเดียว โดยเรทราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูก แนะนำว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีกว่าครับ เพราะมองว่าราคาแพงเกินไป เมื่อเทียบกับผลงานที่ดวลกันมาในเลกแรกที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าสูสีอย่างมาก เกมนี้มองว่าถ้าเจ้าบ้านชนะก็คงยิงแค่เฉือนเท่านั้น ดังนั้นมองในมุมนักลงทุนฮะอยู่ลองทีมเยือนเชื่อว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่า สกอร์ที่คาดของเกมนี้ เอฟ ซี โนอาเปิดบ้านเอาชนะลินคอล์นเลดอิมไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง วางสกอร์สูงนะครับ สองจุดเจ็ดห้า คู่ที่ สอง วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบที่ สาม นัดที่ สอง มิดทิลแลนด์ตัวแทนจากเดนมาร์กเปิดสนาม เอ็ม ซี เอส Arena รับการมาเยือนเฟรดริกสตัดจากนอร์เวย์ เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ ห้า ทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทยฮะ ราคาบอลมิดทิลแลนด์ต่อ หนึ่งจุดสองห้า บวก สิบ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คนให้เจ้าบ้านมิดทิลแลนด์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้านผู้มาเยือนอย่างเฟรดริกสตัดมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดและผลงานได้เสียของคู่นี้ครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านมิดทิลแลนด์ฮะ เสมอเฟเดริเซียมา สาม ประตูต่อ สาม ครับ เกมเหย้าฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาต่อ หนึ่งจุดสองห้า เสียครับ ชนะเฟรดิสตัดมา สาม ประตูต่อ หนึ่ง ครับ ยูฟ่ายูโรปาลีก เกมเยือนนะฮะ ต่อ ศูนย์จุดห้า ได้เต็มครับ เสมออาฮูศูนย์ศูนย์ ครับ เกมเยือนเดนมาร์กซูเปอร์ลีการองปอปอได้ครึ่ง เสมอฮิเบอร์เนียนศูนย์ประตูต่อ ศูนย์ ครับ เกมยูฟ่ายูโรปาลีกต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครับ ชนะซอนเดอร์ยิสเก้ หก ประตูต่อ สอง นะฮะ เกมเหย้าฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาต่อ หนึ่ง ลูกได้เต็ม ด้านฟอร์ม ห้า เกมหลังของเฟรดิกสตัดแพ้มิดทิลแลนด์ หนึ่ง ประตูต่อ สาม ครับ เกมเหย้ายูฟ่ายูโรปาลีกรอง ศูนย์จุดห้า เสีย เสมอทอมโซ่ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ครับ เกมเยือนนอร์เวย์ รอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้นะครับ ชนะสตอมกอสเซตนะฮะ ฟุตบอลนอร์เวย์อิลิเตเซเลียนต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้ครึ่ง เสมอฮัมคลัม หนึ่งหนึ่ง ครับ เกมเยือนบอลคู่นี้ราคาเสมอครับ จบเจ้า และแพ้โบโดกิม ศูนย์ประตูต่อ หนึ่ง ครับ เกมเหย้ารอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า เสียครึ่ง คู่นี้เคยเจอกันมาแค่ สอง นัดนะครับ นัดแรกต้องย้อนกลับไปวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรายการ The Atlantic Cup เฟรดริกสตัดชนะมาได้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ นัดที่ สอง ก็เจอกันในรายการยูฟ่ายูโรปาลีกนัดที่แล้วฮะ เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นทางด้านมิดทิลแลนด์ครับ บุกมาชนะเฟรดริกสตัดได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by พงโกล้มโต๊ะ วี ไอ พี เกมเลกแรกเป็นทางฝั่งของมิดทิลแลนด์ที่บุกไปไล่อัดเอาชนะเฟรดริกสตัดมาได้ก่อน สาม ประตูต่อ หนึ่ง แมตช์นี้กลับมาเล่นที่เดนมาร์กรังเหย้าของมิดทิลแลนด์บ้าง ซึ่งต้องบอกเลยว่าพวกเขาได้เปรียบค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับ โดยเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อลูกควบลูกครึ่ง แนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะมองว่าสถานการณ์ของเกมนี้ฝั่งทีมเยือนเฟรดริกสตัด ต้องบุกมาเปิดเกมรุกเข้าใส่แน่ๆครับ และทางฝั่งของเจ้าบ้านก็น่าจะเน้นตั้งรับแล้วรอโอกาสสวนกลับ จึงเชื่อว่าเกมนี้จะดุเดือดอย่างแน่นอน ดังนั้นอยู่ฝั่งต่อเจ้าบ้านมองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับ สกอร์ที่คาดของเกมนี้มิดทิลแลนด์เปิดบ้านเอาชนะเฟรดิกสตัดไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง ครับ วางสกอร์สูง สามจุด จุดศูนย์ ไปกันต่อคู่ที่ สาม ครับ วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบที่ สาม เลกสอง เอส เค บานตัวแทนจากนอร์เวย์เปิดสนามบานสตาดิโอนรับการมาเยือนฮักเคนตัวแทนจากสวีเดน เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้เที่ยงคืนตรงตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอล เอส เค บานต่อ หนึ่ง ลูก ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คนให้ เอส เค บานเจ้าบ้านมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ฮะ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้านผู้มาเยือนอย่างฮักเคนมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เราย้อนกลับไปดูฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดและผลได้เสียของคู่นี้ทุกรายการกันครับ เริ่มกันที่ เอส เค บานเจ้าบ้านนะฮะ ชนะฮักเคนมา สอง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ เกมเยือนยูฟ่ายูโรปาลีก บอลราคาเสมอได้เต็มฮะ ชนะซาฟสบอร์ก สี่หนึ่ง นะครับ บอลราคาเสมอได้เต็ม เสมอเรดบูลซาบวก หนึ่งหนึ่ง ครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ลอง หนึ่งจุดสองห้า ได้ครับ แพ้เรดบูลซาบวก หนึ่ง ประตูต่อ สี่ ครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ลองปอปอเสีย และแพ้เฟคุ้ม ศูนย์ ประตูต่อ สอง บอลราคาเสมอเสียครับ ด้านฟอร์ม ห้า เกมหลังของฮักเคนฮะ เสมอ คิว พี อาร์ หนึ่งหนึ่ง ครับ สวีเดน ออลสเวนคาน ต่อ ศูนย์จุดห้า เสียครับ แพ้ เอส เค บาน สอง ประตูต่อ ศูนย์ ครับ ยูฟ่ายูโรปาลีก ราคาเสมอเสียครับ แพ้เอลส์บอก หนึ่ง ประตูต่อ สอง สวีเดน ออลสเวนคานนะฮะ ลองปอปอเสีย ชนะอันเดอร์เลส สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ ยูฟ่ายูโรปาลีก ลองปอปอได้ครับ แพ้เยอร์กาเด้น หนึ่ง ประตูต่อ หก ครับ สวีเดน ออลสเวนคาน ลองปอปอเสียครับ สถิติการเจอกันของคู่นี้ฮะ คู่นี้เคยเจอกันแค่นัดเดียวนะครับ ในรายการนี้แหละครับ ยูฟ่ายูโรปาลีก เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นทางด้าน เอส เค บานครับ บุกไปเอาชนะฮักเคนได้ สอง ประตูต่อ ศูนย์ สำหรับการวิเคราะห์บอลคู่นี้ครับ ต้องบอกเลยว่า เอส เค บานครับ รอกินนิ่มเช่นเคยแล้วฮะ เนื่องจากเลกแรกเป็นฝ่ายบุกไปอัดคู่แข่งมาก่อนถึง สอง ประตูต่อศูนย์ เท่ากับว่าเปิดบ้านวันนี้แม้จะมีโอกาส rotation บ้างแต่รับประกันได้เลยว่าด้วยเสียงเชียร์จากแฟนๆในบ้านตัวเองอย่างนี้ยังไงก็พร้อมจัดหนักจัดเต็มอย่างไม่ต้องสงสัยครับ ขณะที่ฮักเคนผู้มาเยือนเองแทบจะหมดใจในการลงเตะแล้วแหละครับ เพราะเป็นฝ่ายตามหลังถึง สอง ลูกแถมวันนี้ต้องออกไปเยือนอีกด้วยครับ เรียกได้ว่าพวกเขาเป็นฝ่ายเสียเปรียบในทุกๆด้านเท่ากับว่าแมตช์นี้มีแววแพ้สูงซะเหลือเกิน ฉะนั้นกับราคาบอลที่เปิดมาให้ เอส เค บานต่อ หนึ่ง ลูก ถือว่าไม่ได้สูงอะไรเลยครับ ถ้าเทียบกับข้อได้เปรียบที่มากโขขนาดนี้มั่นใจว่ายังไงก็รอกินนิ่มสถานเดียวครับสกอร์ที่คาดของเกมนี้ เอส เค บานเปิดบ้านเอาชนะฮักเคนไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง วางสกอร์สูงไปเลยฮะ สามจุดสองห้า คู่ที่ สี่ ครับ วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบที่ สาม เลกสอง โวล์ฟสแบร์เกอร์จากออสเตรียครับ เปิดสนามแบ็กซ์อารีนาเป็นสนามกลางนะครับ เจอกับ พี เอ โอ เค จากกรีซ เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้เที่ยงคืนตรงตามเวลาในประเทศไทยฮะ ราคาบอลเจ้าบ้าน โวล์ฟสแบร์เกอร์ต่อเสมอครับ ใครจะชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตรวมของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ Ford Mob หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คนให้เจ้าบ้าน โวล์ฟสแบร์เกอร์ มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฮะ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านผู้มาเยือนอย่าง พี เอ โอ เค มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ คู่นี้เคยเจอกันมาเมื่อครั้งที่แล้วฮะ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรายการนี้เลยครับ ยูฟ่ายูโรปาลีกเสมอกันไปนะครับที่บ้านของ พี เอ โอ เค ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ทัศนะก่อนเกม by โจ๊กเกอร์นัท คู่นี้ต้องบอกว่าโอกาสเข้ารอบยังคงเปิดกว้างแบบโคตรๆครับ เนื่องจากนัดแรกเป็นฝ่ายเจ๊ากันมาแบบไร้สกอร์ ศูนย์ศูนย์ โดยขอจั่วหัวที่ทางฝั่งของเจ้าบ้าน โวล์ฟสแบร์เกอร์ ถ้าดูจากชื่อชั้นและขุมกำลังแล้ว ถือว่าพวกเขามีประสบการณ์ที่น้อยกว่าคู่แข่งแต่จากผลงานในเลกแรก ก็ชี้ชัดให้เห็นว่าพวกเขาสู้ได้สบาย และทำให้การกลับมาเปิดบ้านในวันนี้ สนามกลางนะครับ ถ้าเล่นได้ตามฟอร์มเดิมยังไงก็มีลุ้นยื้อถึงช่วงต่อเวลาหรืออาจจะเป็นฝ่ายน็อกคู่แข่งได้เลยครับ ขณะที่ผู้มาเยือนอย่าง พี เอ โอ เค ครับ เชื่อว่าทริปเยือนวันนี้ต้องบอกว่าเป็นฝ่ายเดินหน้าบุกใส่คู่แข่งแน่ๆฮะ เพื่อยิงประตูให้เร็วที่สุด แต่การทำแบบนั้นเท่ากับว่าเปิดทางให้คู่แข่งได้เล่นเกมสวนกลับแบบเต็มตัว ฉะนั้นกับราคาบอลที่ออกได้ทั้งสามหน้าแบบนี้ไม่ขอเสี่ยงแล้วกันครับ มั่นใจว่าเจ้าบ้านมีดีพอในการยันไหวในช่วง เก้าสิบ นาทีแน่นอน สกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง วางสกอร์ต่ำนะฮะ สองจุดสองห้า เรามาปิดท้ายกันด้วยคู่นี้ครับ คู่ที่ ห้า วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบที่ สาม เลกสอง ลีเกียวอร์ซอจากโปแลนด์เปิดสนามสตาดิโอน ปิลชุสกิโกรับการมาเยือน เอ อี เค ลานาก้าจากไซปรัส เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตีสองตามเวลาในประเทศไทยฮะ ราคาบอลลีเกียวอร์ซอต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คนให้เจ้าบ้านลีเกียวอร์ซอมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ฮะ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้านผู้มาเยือนอย่าง เอ อี เค ลานาก้า มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ การพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันนัดแรกเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรายการยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกนี่แหละครับ เป็นทางด้านเจ้าบ้าน เอ อี เค ลานาก้าครับ เอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ถือว่ากลุ่มความได้เปรียบอยู่หลายช่วงตัวเลยทีเดียว พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ เกมเลกแรกต้องบอกเลยว่ารูปเกมนั้นสูสี แต่ทว่าทางฝั่งของ เอ อี เค ลานาก้านั้นเฉียบคมมากกว่า จึงเอาชนะไปได้ถึง สี่ ประตูต่อ หนึ่ง แมตช์ที่ สอง นี้กลับมาเล่นในบ้านของลีเกียวอร์ซอบอกเลยว่าจะเป็นอีกเกมที่สู้กันสนุกอย่างแน่นอนฮะ โดยเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะมองว่าเกมนี้ลีเกียวอร์ซอได้เปรียบที่เล่นในบ้านและผลงานเกมแรกที่เจอกันก็ต้องบอกว่าลีเกียวอร์ซอสู้ได้ดีเลยทีเดียวครับ เพียงแต่ขาดความเฉียบคมก็เท่านั้น เกมนี้พวกเขาจำเป็นต้องพลิกสถานการณ์ให้ได้ครับ และนัดนี้ครับการได้เล่นในรังของตัวเองจึงมั่นใจว่าลีเกียวอร์ซอจะไล่บี้เอาชนะ เอ อี เค ลานาก้าไปได้อย่างแน่นอน สกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับลีเกียวอร์ซอเปิดบ้านเอาชนะ เอ อี เค ลานาก้าไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง วางสกอร์สูงนะฮะ สองจุดเจ็ดห้า และนี่ก็คือแนวทางฟุตบอลของเราทั้งหมดประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราไปเจาะกันที่ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบที่ สาม นัดที่ สอง กัน ห้า คู่นะฮะ มีคู่ไหนบ้างและผมพรีวิวลงสกอร์ให้เท่าไหร่ เราไปสรุปกันเลยครับ คู่แรก เอฟ ซี โนอาเปิดบ้านรับการมาเยือนลินคอล์นเลดอิมฮะ บอลคู่นี้เจ้าบ้านต่อ หนึ่งจุดห้า ครับ ผมให้ เอฟ ซี โนอาชนะไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง วางสกอร์สูงนะครับ สองจุดเจ็ดห้า คู่ที่สอง มิดทิลแลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนเฟรดิสตัด บอลคู่นี้มิดทิลแลนด์ต่อ หนึ่งจุดสองห้า ลบสิบ ผมให้มิดทิลแลนด์ชนะไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง วางสกอร์สูง สามจุดศูนย์ ครับ คู่ที่สาม SK บานเปิดบ้านรับการมาเยือนฮักเคนเกมนี้เจ้าบ้านต่อ หนึ่ง ลูกครับ ผมให้ SK บานชนะไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง วางสกอร์สูง สามจุดสองห้า คู่ที่สี่ โวล์ฟสแบร์เกอร์ เปิดบ้านรับการมาเยือน พี เอ โอ เค ครับ เกมนี้ผู้มาเยือนอย่าง พี เอ โอ เค ต่อปปครับ ผมให้เสมอกันในเวลา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง วางสกอร์ต่ำ สองจุดสองห้า ฮะ และคู่ที่ห้า ลีเกียวอร์ซอเปิดสนามรับการมาเยือน เอ อี เค ลานาก้า เจ้าบ้านต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ผมให้เจ้าบ้านลีเกียวอร์ซอชนะไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง วางสกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า ครับสถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศครับ คุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนถูกใจคู่ไหนเชิญไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยครับ และอย่าลืมนะครับหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละหนึ่งไลค์และกดติดตาม บลูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บลูบอลเด็ดด้วยครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ โชคดีแล้วกัน